ชอบก็มาโรงเรียนวันแรกแล้วก็มาทำอาหารให้เรากินด้วยค่ะ มาม่าอะไรนะน้ำท่วมค่ะ <laughs> แต่เช้าวันนี้ก็สิมาเฮ็ดอาหารนะคะมาเมื่อเลยค่ะเฮ็ดอาหารไปเลยก็เปิดประตูทุกห้องทุกบาน
เอากี่ซอง เอามาเบิดน่ะ
วีนไปหนึ่ง
ไข่เค็มไข่เค็มเร็ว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 
สวยค่ะเออเดินมาใส่กับดนตรี สรุปกูถึกดราม่าวันนี้เฮ็ดแนวกินในห้องเรียน
คือตาอันยึดหมอกูไปนั่นแหมหลอดชมพู่นั่นแหม
เอาไปขายของหมอของห้าง
โอ้ หิวมากว่าสั่น
โดนดาดไปหนึ่งมาม่าก็เริ่มแขนไปแล้วนะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกค่ะ
ใส่อีกนิดนึงไหม
นี่ไง
อ๋อ
แต่ฉันก็เลือกไม่ใส่เองนะ
หอนได้ป่ะนี้ว่าเปิดแอร์ อีผักบุ้งเนี้ยกับอีไข่อยู่มาสามวันแล้ว
ในตู้เย็นเหรอ
ใช่
ผักกูลวกหมดแล้ว
สรุปเป็นเดือนตั้งแต่อืม
สรุปมาดามเอามาจากตู้เย็นตัวเองเป็นอีกเป็นเดือน
ลืมลืมลืมว่าไข่กับไม่
เอา
วิ เสียง ว้าว
นี่เสียงตุ้ม
เอาน้ำใส่อีกหน่อย
อันนี้กูไม่ได้พูดเล่นนะนี่ที่กูขโมยนี่
เออเอาไปแล้ว
เอาน้ำใส่อีกหน่อย
อ๋อน้ำกูเหรอ
แล้วกูก็พลาดไปหลายช็อตอยู่นะ
อย่านี่ดิ ให้แค่นี้แหละน้ำให้แค่นี้แหละน้ำ
กาสลองนะ
อุ้ย แต่จะลองกับซ้อมปีกค่ะน้องๆเหมือนแบบ ชอบเลย
เออนึกว่าจะเป็นแบบแดงๆเหมือนในรูป
มันยังไม่เสร็จอยู่เลยมุ้ยมึงยังไม่หมดเลย
เหรอ
ใจเย็นเด้อ
ใจห่อนนะ
ใส่แต่อันนี้
<laughs> นี่นะคะเราก็ได้บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ในนี้เครื่องนี้แล้ว
เพื่อนดีๆช่วยกันขโมยของค่ะ มันมีแค่กลิ่นกูต้อนกูแล้ว
พอแน่
ของเมื่อกี้
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะโอ้ my god อุ้ย
โอ้ไม่โอ้ไม่ god
เฮ้ ยอ่ะ
เอาผงส้มไป
โอ้ my god
เดินชิโน่อะบะ
โลชิโน่แซนด์วิช อาจจะคิลเลอร์
<laughs> คุณที่ดูแต่หมอลำแล้วคุณก็น่ายากไปแล้ว แรงอยู่นะ
เอา
แสดงว่าเราโดนหลอกแล้วเนี่ย
ก็หลอกแหละ นี่ไงมันไม่เป็นสีแดง
ภาพหน้าซองเป็นอย่างนี้นะคะที่ทำออกมาก็เออ
เออ มันใส่น้ำเยอะค่ะ
แล้วคนที่ชิมคนแรก
กินเลยบอก
เอา
มาปิดมาปิดหม้อเลยบ่
ปิดแล้ว
เอาบ่บ่หูไหม
เดี๋ยว
แล้วเราก็จะมาชิมกัน
อยากชิมนี่ใส่ห่อ
ผลิตเลย
ค่ะ
ตั้งใจจานไม่กินกันอ่ะ
เดี๋ยว กูว่าเห็นป่ะเอกเจ็บเลย
หน้าตาเหมือนเปรี้ยว แล้วเราก็จะตัดออกทั้งหมดไม่มีใครสักคน
แล้วจริง
เออ
อืมอืมอืม
เอา
อร่อยไหมคะอะไรคะเชือดแปลวหน่อยค่ะภาษาอะไรอ๋อแล้วก็มาดูคนนี้กันนะ
อร่อยค่ะอีดอก
เป่าอยู่ค่ะ
คะ บอกว่า
ตัดภาพไปนู่นเลยค่ะ
อย่าอย่าอย่า
คนนี้บอกว่าอย่ามาแย่งน้ำกูนะบอก
อย่า นะ
มึงไทยดูเด้ออีนี่
เป่าอยู่ไม่ทัน
โซเดียมในนี้ประมาณแบบ
หาทิชชู่กันดอก
เป็นหมื่น
พรุ่งนี้มาตัวบวม
มากกว่ากินต่อวันอะไรอ่ะเอาดิ
อืม
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
อร่อยไหมคะ อร่อยนะเนี่ย เหลือแน่
แล้วกล้องมากิน
ไม่อร่อย
อืม
เลย กระตกค่ะว่ากระตก
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
โอ๊ยกู
เนเน่เอากระจกมาลองค่ะ
โอ๊ย
ก็เอากระจกมาลองเส้นมาม่าไปเลยสิคะ
โอ๊ย ไม่ไงมันเป็นความเคยชินไงที่จริงเราจับมาอย่างนี้ใช่ไหมทีก็มันจับมานี้โอ๊ยตาย
และเป็นสิ่งที่แบบ
มันหลง
เป็นสิ่งที่รักเป็นสิ่งที่ห่วงเป็นหัวใจ
ไอดอลสองคนก็ทะเลาะกันค่ะเมื่อกี้แต่เราไม่ได้เก็บภาพไว้
จิกหัวฉันค่ะทุกคน
เชื่อไหมเท้าจะบวมนะจะบวมนะ เท้าบวม
แล้วก็รอให้เพื่อนมากินค่ะ ค่ะที่จริงน่ะเรายังกินไม่หมดหรอกค่ะผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้ววันนี้ก็ได้มาช่วยกันนะคะ
Moments later.
กันทนเอา สุดานะคะตอนนี้
เราอยู่กับ
กูบอกแล้วหลอบหนังมาตรงเมื่อกี้
ใครที่กินนะคะลงมาด้านล่างเลยนะคะแล้วก็มาล้างช่วยกันไม่ใช่เป็นแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าคน
ค่ะค่ะ นี่คือชดใช้กรรมนะคะพี่ดอก
อีเจลคนไหนอีก ไม่ตามอีชอบต้นเรื่องมา
ไอชอบใช่ไหมที่ตำ
อีโมนิก้าก็มากินคำนึงแล้วก็วิ่งหนีแล้วเออ
สภาพค่ะสภาพ
รู้ว่า
ก็ถือว่า
สภาพ
เออ
กิน
ใครกินเท่ากับล้าง อ่ะกินต่อ
โอเค อ่าไปกินต่อ
ซดค่ะ
ค่ะคือเอาค่ะเอาไปเททิ้งค่ะ
อ๋ออันนี้มันซดเล่นเสร็จแล้วนะคะทุกคนอันนี้มันซดมาแล้ว
เอาเป็นรสมาแล้วแซ่บมาก
ค่ะอ๋อเลิศมากเลย
รู้สึกแบบมีกำลังใจเยอะเลย
อืมอืม
ล้างแล้วแม่
นาน
ล้างจานอันนี้เป็นแก้วแก้วละสิบบาท
นี่
กูจีบอกยังไงฟังรอบหน้าก็ต้องกินอีกแล้วเด้อ
นี่ นานเอาไปจอย
กลับมาก็จะเห็นวางอยู่เหมือนเดิมนะคะ
นะคะ งองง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 ูรีบมา
นี่นี่ให้พลังก่อนให้พลังนี่เออเออ
คนดูงูได้ยินเสียงกัด ลาลาลาเลื้อยเลื้อยมา
ไหนเหรอ
เอาไม่เคยฟังเหรอ
เป็นอะไร
ลองดูผู้อื่นมีไร ไม่จริงอ่ะ น้อยใจ
ไม่จริงอ่ะ
ไม่มี
เออทำไมไม่
ไม่มี
เออไม่เคย กูไม่เคย
อีเจลมาก
แรงมากแรงมากเอาต่อสิคะ
เพลงลองงูเข้าฝันไงไม่เคยได้ยินเหรอ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ของ รองงูเข้าฝัน
อ๋อเหรออ๋อ
ของหญิงลีไง
อ๋อไม่เคยฟังเลยเหรอ
ฟ้ามึงเคยฟังไหม
เคย
เคยฟังไหมน่ะ
หนึ่งสองสาม งอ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 งู
ไม่เหมือนอีแต่ไม่เคยฟัง
ค่ะแล้วก็อยู่ปีสุดท้ายแล้วเอ้ยมันก็จะมีรุ่นน้องที่เพิ่มมาใหม่อะไรแบบ
หา
อันนี้ของเราไม่เปลี่ยนนะเนี่ยช็อกโกแลตรูปหัวใจ
เอาแล้วเอาแล้วไงอีดอก
แรงมาก
นายบอกว่าไม่หิวอีดอก
กินค่ะ โอ๊ย โอ๊ยสกปรก
ตอนแรกชีก็บอกว่าไม่หิวนะคะชีไม่กิน เป็นไง รีวิว
เหมือนกันเลย
ชีจะสติก
เป็นไร
เหมือนกันเลยเปลี่ยนแค่สี
ค่ะแล้วแต่นะ